อิทางทุกขานิโรโออาริสสะจันติเมพิกเวปุเพอนนุนุสุเตสุธรรมเมสุจขงอุทัปปเยนังอุทัพปิปัญญาอุทัพปิวิชาอุทัพปิโลโกอุทัปปิตังโขมณิทิทางทุกขานิโรโออาริสสจังสติกาตะพันติเมพิกเวปุเพอนนุนุสุเตสุธรรมเมสุจขงอุทัปปเยนังอุทัพปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัพปิโลโกอุทัปปิตังโขมณิทิทางทุกขานิโรโออาริสสจังสติกาตันติเมพิกเวปุเพอนนุนุสุเตสุธรรมเมสุจขงอุททททปปปยญญาาานอออุุุิิิวช โลโกอุทัปริยีทางทุกขานิโรธทศาติไม่มีไม่มีปฏิปทาอเดยสจันติเมพิกเวอุเพอันนุสโตเตสุธามเมสุจะคุงอุทัปปิยนางอุทัปริปัญญาอุทัปริวิชาอุทัปริโลโกอุทัปริตังโขปนิทางทุกขานิโรธทศาติไม่มีปฏิปทาอเดยสจังพเวตาพันติเมพิกเวอุเพอันนุสโตเตสุธามเมสุจะคุงอุทัปปิยนางอุทัปริปัญญาอุทัปริวิชาอุทัปริโลโกอุทัปริ ตังโขปพนี t. ทังทุกขานิโรธข้ามินีปิปทาอริยสัจจังพวิตติภิวะพวิตันติกเมียพิกเวปุเพอานุนุสโตเตโสมเมสุจะคงอุทละพระยานางอุทละวิบัญญาอุทละวิชาอุทละวิโลโกอุทละวิยะวะกียะวะกีวันจาเมพิโกเวอิเมสุจัตุสุอริยสเจสุเอวันติวิบัติวัดตังวัดทศกัณฐ์นิธาภุตังยานัตถสังนัสุวิสุสังโหสิ เนวตาวาหังพิฆเวสเทวเกโลเกสมารเกสปรามเกสสะสนาปรามริยาปัายะสเทวมนุสสยะอนุตตลังสมาสมุเดียงอภิสัมพุตโตปัญญาสิงและโตจัคโหมะพิฆเวอิเมสุจตุสุอาริสเจสุเอวันติเอวันติปดิวตังวัฏสาโคดังยะถาพุตังยานะทัพนัง สุวิสุธังอโหสิตาหังบิคเวสเทวเกโลกเกสมาเลกเกสมาเเกศสนาปรามา,าร,ร,มริยาปชาญาสเทวมนุสายะอนุตตรังสมาสมุทิงกพิสสวโทรปรชาญาเสียงายานนัจาปบนะเมทัศนังอุทปาติอกุปาเมวิมุตติอายมัมดีมาชาตินัตถิฐานิปุณหพาวติอิธัมโมวจาภะควาอัตมนาปัญจวคีหาพิขูภะควันโตปัสดังกพิอันทงอิมัสมินจาก ปานะอวยยาขรันสมิงวิ็นยมเนยเสมโาโดคนันยศวิริชังวิถรมลังธรรมจักรขงอุวภรียังกิจิสมุทิชธรรมังสัพพันตังทิโรธธรรมันติโพัิเตยจะปะควาจะภะควตาธรรมจักรเกปุมาเทวาสัามุสลาเวสูงเอตัมภะควตาปรนานะเสียงอีสิปันเนม,มิคัตเยอนุตตะลังธรรมจักรังบุตรีจังอภุตียังสม,นาามนเนรวาบรามณีนะวเทเวนะวามารีนะวาปรมุนาวาเกนฑิวาโลกสมินติ ภูมานางเทวานางปฟัดางปุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมุสาเวสูงชาตุมหาราชิกานางเทวานางปฟัดางปุตวาตาวทิงสาเทวาสัตตมุสาเวสูงตาวทิงสานางเทวานางปฟัดางปุตวายามาเทวาสัตตมุสาเวสูงยามานางเทวานางปฟัดางปุตวาตุฟิดาเทวาสัตตมุสาเวสูงตุฟิดานางเทวานางปฟัดางปุตวานิมานุรติเทวาสัตตมุสาเวสูงนิมานุรตินางเทวานางปฟัดางปุตวาปรนิมิตาวสุวตีเทวาสัตตมุสาเวสูงปรนิมิตาวสุวตีนางเทวาาัพรมคคิก มาสาธมนุสลาเวสูงเอตัมภควาตาปรานัตสียังอิสิปันเนมิคาทเยอนุตตรังธรรมะจักกลงบดิตังอบทิยังสมเนนะวาประมเนนะวาเทเวนะวามารีนะวาพระมุนาวาเกณจิวาโลกสมินติอิติหะเตนะคเนนะเตนะมูหุตเตนะยาวะพระมโลคามสำโตอัมพุขันคชิตอายัญจะทัสสะสีโลกธาตุสังกัมปีสัมปะกัมปีสัมปะเวทิอัมปามาโนจะโอลาโลจะโอลาโจนโอลาโลโอพาโสโลเก ปาต an ุละโหสิอติกาเมวะเทวานังเทวนุภาวังอรโคภควาอุทานังอุทานสิอัญญาสิวัตโพโคนทัญโยอัญญาสิวัตโพโคนทัญโยติอิติหังอาจสมโตโคนทัญสสะอัญญาโคนธัโยเทวนามังโอโหสิติก้าวุฒานุสติอิติปิโสภควาระหังสมาสมุทโธวิชาจารสมมโนสุขโดโรกาวิทูอนุตตะโรปุริสธรรมะซาราติสัต่าเทวมนุสซานางพุทโธภควาติสิบธรรมานุสติ สวาคาโตภควตาธโมสันติดิโกอาลิโกเอหิปัสสิโกโอบันไดโกปะจ่าตังเวธิตาโปวินยูหีติสิเอสังฆานุปติสุปฏิปันโนภระวาโตสาวรกสังโฆจุปฏิปันโนภระวาโตสาวรกสังโฆยายะปฏิปันโนภระวาโตสาวรกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภระวาโตสาวรกสรั่ง พาะวกระซังโฆชัติทังจทาวิปุริสยุคานิอัตาปุริสปุกราเอสาพระวโตสาวกสะังโฆอ้าหูเนยโยบางหูเนยโยท่าขิเนยโยอันเช่าดีเข่ารานิโยอนุตตะดังมุญเกตังโลกาซาติสิบสองสักกาตวาสักกาตวาพุทธรัตนังโอสังอุตมังวะลังเหตังเทวมนุสานังพุทธาเตชนาโซนีนานัสนตุปตาวาสเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกาตวาต้าม้ารัตนังโอสังอุตมังวะลังบาลีลาหูปัสมะนังธัมมาเตชนาโซนีนานัสนตุปตาวาสเพ พระยาวูสเมัตุเตสกัตวาสังฆะรัตนังโอสังอุตมังวะลังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังฆะเทเชนะโสนีนานณสันตุปตะวาสเพโลคาวูสเมัตุเตเขมแสงพระคาถาชินาเป็ชรทิยาสนากระดาพุทธาเชตวามาลังสวานางจตุส <wh> ัจจาสพัง รัสังเย,ยปิเวิงสูนยนราสภาทาันหงังกุลาทิโยพุทธาอัตวีสตินายิกาสเพปฏิตาไมาหังมัตเตเกเต,เตม,มุนิสาราสีเสปฏิตโตไมหงังพุทโธธรรมโนธรรมโมทวิโรเจเนสังโฆปฏิตโตไมหังอุเรสะพระกุณา,โารโคหัตะเยเมอนุรุโตสาวรีปโตจตคกินเนญญโคนธโยปิทภาคาสมิงโมคราโนจาวามะเกตะกิเนสวนเาวเนไมหังอาสงอานันทลาหูลา กัสโปจะมหานโมอุภางสูงว่ามะสสตะเกเกตโตปีเตภาคัสเมิงโสริโยว่าปะพังกาโลนิสินโนสิสะมโนโสวิตโตมุนิปุงขว กุมาแกัสโปเทโรมเหสีจิตวารตะโกโสมหางวัฒเดนิจังปฏิสาสิกุนากโรปุโนอังคุริมาโรจะอุปาลีนัทศีวลีเทลาปัญจอิเมชาตานราเติราคามามาเสศาสีติมหาเทลาวิชิตาชินังสาวะคายตาสีติมหาเทลาชิตาวันโตชิโนรสาเชลันตาศีลาเตชนะอังคบังเกสุสันติตาพระตะนางปุรโตอาสิทักินเนเมตตาสุตกัรทัชชากังปัชโตอาสิวามอังคุริมาละกลงขันท้า โมระปลิตันจะอาตาาติยะสุดกังอาคาเชสชชนางอาสิเสสาปาการลสันทิตาชินานาน,านาวราสังยุตาสตปาการละลังกดาวตาปิตาทิสันชาตาภารยะตุปตะวะอาเสสาวิรยังยนตุอนันตะชินาเตศสาวัสโตเมสิกิเจนะสทะสัทธาสัมพุทธาปัญเชลชินาปัญชรา,ามะยามหิวิหารันตังมหิตะเลสัทธาเบเรนตุมังสะเพเต,เตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกโต ตุลักโขชนนชะชุตานุภา,าเวนะชิตตุปตะวโรธมานุภาเวนะชิตตา,า,า,าวิลังโคสังขานุภาเวนะชิตตาตระยโยสัทธมานุภาวะปาริโตจะรามิชินาปันเฉลติสิบสี่บทหดบทสวดพาหมหากาพาหงสหัสมาปินิมิตตสาวุธันตังกีเมสรังอุทิตโคและเสเสนมาลังธานาทิธรรมวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะซาพระวันตุเตเชยม,มังกางนิมาราดิเขขรกามาพิยุสทิตาสพะลันติงโขรามบนาละวะกับมั๊ก มาทัทยาขังคันตีฝุทันดาวิชินาชิตตวามุนินโตรดันเตชะชาพระวันอุเตชิ่ังคลานินาลาคิลิงกยวรังกติมาดาปูตังถาวคีจักกมัสนีว่าสุทาเรุ่นนัตามแม่ตามบุเสกกวิชินาชิตวามุนินโตรดันเตชะชาพระวันอุเตชิ่องคลานิอุคิตะคาขามาติหัตถาวสุทาวรุ่นนัตังท้าววันเดโยชนะปะตังกุลิมาระวันตังอิทีพิสังคธรรมโนชิตวามุนินโทรดันเตชะชาพระวันดุเต เทยมังคลานี้กตาวานากระทมุทธรางอีว่าคาพินิยาจินใายะทุธาว่าจนังช,น,ชน,นะกายมะเชสนเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาซาปมุเตชยมังขลานี้สัจจังวิหายะมะติมติสัจ,จากวาทะเกตงวาราพิโร ปิตามนังอธิอัฏฐาภูตังปัญญาปฏิปชดุทิตยชิตวามุนินโตดันเตชะซาปุตตเตชิมังคลานินันโทปนันธาภูชกังวิภูทังม่กี่เถีงปุเตนะเตระผู้ชกเคนาธัมมาปยันโตอิทูปเตสวีตินาชิตวามุนินโตดันเตชะซาปุตตเตชิมังคลานิทุกขาที่ที่ผู้ชกเคนาสุตตะหะตังพรามังวิสุทธิสุติ จุติมิธิปการพิจานาญาณาคเดนาวิธินาชิตตวามุนินโทตันเดชะสาปุณเตชิมังคะลานิเอตาปีพุทธะชยะมังคะระอัตาคถาโยวาเจโนที่นั่ที่เนฝสา,าเทมทันทีหตตวานะเนกาวิวิธานิจุปทาวานิโมขังสุขังอธิฆาเมยย่าเนาโรตปัญโยมหากาุีโกนาโถอิตายะสำผัสปานินา ปูเรตว,วาปารลมีตภาบัโตสมโพธิมุตตมังเอเตนะตจาวาเชนะโหวนตเตชยมังขลงังชยันโตโพธิยามูเรสกัะนังนั้นที่วัฒโนยวังดะวังวิชโยหิอช,ชยะชยะสูชยะมังขะเลยอราชิตบัลลังเก ส,สีแสพระพิโปลเลพิษเเสเกสัมบาพุทธนางอักขบตรมัวโมปรมโมทติสุนักกตังสมังขลังสุปปะตังสุิตังสุขโนสมุโตจะสุยถังพระมัจจาริพระคีนางกยกกรมังวจารรมังพระธีนางพระธีนางโมโนรมังปณีทีเดพระธีนานี้ยพระธีนาพระธีนานี่กัตวานาละปันตะเะพระคีเนพระวันุสาปมังกลังละขันอุสาปเทวตาสัมบาตพุทธานุปาเวนะฟะตาโซดีพระวันอุเตพระวันอุสาปะเวตา ธรรมะธรรมานุภาเวนะสตานโสตีผู้อนุเตผู ah ้อนุสาปรมังกรลังรักขันตุสาประเดวตาธรรมะธรรมะธรรมะสังฆานุภาเวนะสตานโสตีผู้อนุเตสิบห้าปฏิฐานะคาถายาเทวตาสันติวิหารละวาสินีทูเปะคาเลโพธิคะเลแตหิงแตหิงตาธรรมะทานีนะพระวันตูปูชิตาโสดทิงเอารวนเดธาวิหารมันทะเลเดลาราจมัจจา นาวากาจะพิกโวสารามิการนาปฏิอุปาสกคาคารมาจะเตสานิขมาจะาอิสาราสมปานภูตาสุกิตาผะวอนุเตชลาูุชายเยปีจะจะอันดานสามพาวาทสังเฝชตาตา,าอัธตวบวาติกานิยานิกังธมวราปฏิเตสัมเพปีทุกาขะกาโรนตุสังขยังทาตุฟีรังตีรังฟงดังธรรมโอธมะเจลาตภูคาลาสังโฆโหตุสมะโควะาอาัถายาจิหิรายาจามเหระคันตุสะธรมสมเพปีธมาชาลิโนวุทิงสมปาบุณยามาธรรมเม ธรรมเมอริยะประเวทิเตยปันาของตุสเพปิปาณิโนพุทธสาเสนสัมมาทารังบเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวยะฝาตนางสมิถังเนตุเมธนิงมาดาปิตาจะอัตตะระชางนิจังรักขันติปุตตะกลงเอวังธรรมเมน้าราชโนปัจจงรักขันตุสัพะทาสิบหกเทวดาอุโยชนะคาถาทุกขปะตาเด่นี้ทุกขาพระยะปะตาเด่นี้พะญาโสกะปะตาเด่นี้โสกะโหนตุสเพปิปาณิโนเอตาวตาจะเม่ สัมปทางบูญาสัมปทางสุเพเดวานุโมโดันต,ตุสมัมภาสัมปฏิสิทธิยาทานังขันตุสัทยาสีลังและขันตุสัมปทาภาวานาพิรตาหนตุขะันตุเทวตาขาตา สิบเจ็สุบังคนคาถาหุวตูสัพังตุมังกะลังละขันตูสาปะเดวตาสัพุทธานุภาเวนะสติหัตูนิรันตะลงหุวตูสัพังสุมังกลังละขันตุสาปะเดวตาสมมธรรมานุภาเวนะโสติหัวตูนิวารันตะลังสเปพระพุทธาประปะตาปะเจคานันจะยังพลังลรหันตานันจะเตยเนะละขังบดามิสปัสสสเปพะุทธาประปะตาปเจคานันจะยังพลังลรหันตานันจะเตยนละขังบดามิสปสสสเปพะุทธาปรปะตาป การนั้นจะยังบลังอาหารตามนั้นจะเตเชน่าและขังพันธรรมิตรสโส สเปรย์พุทธาประพตตาปเจริญนั่นจยังบลังอลหันตานันจะเตเชนรักขังบันดามิสปัสโสสเปรพุทธาประพตตาปจเจรนันจยังบังลังอลหันตานันจะเตชนะรักขังบรดามิสปัสโสสเปพุทาประพตตาปฏิจรนั่นจะยังบังลังอลหันตานันจะเตเชนะรักขังบามิสปัสโสสเปพุทาประพตตาปเจการนันจยังบลังอลหันตานันจะเตชนะรักขังบรรามิสปัสโสสเปรพุทาประพตตาปจร จะยังพลัและันตานจะเตเนะและของบันดามิสสสสเบวุตตาประประตาปเจกานันจะยังพลัและันตานจะเตเชนะและขังบันดามีสพสสเบวุตตาประปัตาปเจานันจะยังพลัและอันตานจะเตเจนะและขังบันดามิสพสสเบวุตตาประปตาปเจกานันจะยังพลัลหันตานจะเตเชนะและขังบันดามิสพสสเบวุตตาประปัาปาปเจานันจะยังพลังลหันตานจะเตเชนะและขังบันดามิสปพส อนุภาพแห่งสัต์จทธันอธิษฐานอนุภาพแห่งความเบียรและอนิสงส์ในการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระพฤิธและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลก และทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดทะตลายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเสรษฐีเรียนยอดเศรีฐีเรียญไม่คงของแปตลอดจนวัตถุมนคนนงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบิดทงสมเดรจศักดิ์สิทธิ์ทุะการเดินสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นบุทธบุชาธรรมบูชาสังฆบูชา,าขอผลบุญนี้จงส่งถึง ผู้มีจิตเสทาร่วมสมบูร์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปอจลอดจากข้าชไปั้ง,งพวงพ้นโยกบาลภูการทุกใจทั้สิ้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะโตประสบและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสสารสมบ,บัติบริวารสมบ,บัติมีดวงใจนำสเมเร็จในการวิปัสสนากรารมฐานเกิดปัญญาและ,จะเจริญด้วยจัตุตบิสพนใจทั้งสี่คืออายุวันนะาสุขขันพระานเินขออนุมโมทนาบุญพบพกับพ่อัวพี่ยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุ